สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับเกม tacticool นะฮะ ในวันนี้ตะแก้ผมเคยชวนเพื่อนไว้ก่อนละ แล้วดูซิว่าเพื่อนเขามาครบไหมโอ้ พร้อมหมดฮะ ตอนนี้พร้อมหมดฮะซิลออกไปฮะ อีธานฮัน ไม่เป็นไรครับ โอเค เดี๋ยวผมลองดูซิว่ามันจะมีใครชวนได้ไหม เป็นเพื่อนแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็เหลือคนเดียวนะฮะ เหลือคุณบักนัดนะครับ ไป ก็คือว่ารอพร้อมนะรอเขาพร้อมนะครับ ตอนนี้ รอเขากดพร้อมนะครับ พร้อมแล้วนะฮะ ทำไมไม่ไป พร้อมครับ ไปครับ นิดหน่อยฮะ ก็ต้องเข้าใจหน่อยนึงว่า <laughs> บางทีอินเทอร์เน็ตหรือว่าอะไรบ้านเรามันก็เป็นอย่างเงี้ยนะฮะ ไปเดี๋ยวลองไปดูกันเลยดีกว่า แล้วก็มาแล้วฮะด่าน ขวากระเป๋านะครับ หมู่บ้านอีกแล้วด่านเครื่องบินน่ะ ผมไม่ถนัดเลยด่านเนี้ย sniper มีระเบิดควันกับ ระเบิดวางพื้นนะครับ ผมจะเอาระเบิดวางพื้นดักไว้แถวนี้ก่อนสักอันหนึ่ง นะครับ เอาไว้ก่อนรอ โอ้โหเขารอนี่มาเลยครับ ชุดใหญ่มาเลยครับ ผมแอบหลบฮะ ถ้าออกมาจากควันได้ก็ถือว่า โอ้โห แต่ก็ไม่รอดฮะว่าตอนนี้ระเบิดคู่ครับ เหยียบเอง ระเบิดเหยียบเองเพื่อนมาโดนด้วย หรือว่าเขาปาระเบิดนำมาก่อนนะครับ เพราะเลยรู้ว่าแถวนี้อาจจะมีลูกระเบิดอยู่หรือเปล่านะ ตอนนี้ฝั่งนู้นเขาระดมมากันชุดใหญ่เลยนะครับ เขาเหมือนรู้นะครับ เขาเหมือนรู้นะฮะ ผมก็ว่าแอบวางระเบิดไว้ก่อนเลย มีไหมอ่ะ ไปเลยครับ นี่ ระเบิดอะไรที่ไหนสนใจแล้วเก็บก่อนครับ เก็บครับ เก็บไม่ทันนะข้างหลังมาอีกคนนะโอ้โห แหมเขาแน่นอนจริง sniper ฮะ sniper เอาผมยิงเขาแล้วคนนี้ยิงผมในปืน Assault Rifle นะ สองคนนี้ยังง่วนกันอยู่ในควันนะเดี๋ยวแถมควันให้หน่อยอ่ะอยากเล่นฟันนะเอาไป <laughs> จะเล่นกันจังนะเล่นฟันนะ ทำไมเอ้า เห็นเล่นฟันอยู่กี้ เอ้าไม่ชอบแล้วไล่ผมทั้งนั้นโอ้ สนุกอีแบบว่าเกรียนๆไป นะครับ โอ้เขาว่าเอาเรื่องกันนะ ทีฝั่งนู้นเขาก็เอาเรื่องกันนะรอได้หลายคนนะทีฝั่งเรา เอาระเบิดอะไรระเบิดที่ไหน คนนี้หรือเปล่าตะกี้เซนเซอร์นะครับมิสเตอร์เซนเซอร์นะ เอา เอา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  เอาเอาแถมอีกลูกเอา <laughs> อ่ะเล่นไงให้สนุกอ่ะดูดิดูดิเอาเป็นไงเอานอน เอาเป็นไงเอาหายเอาตายเอาแอบวางเบิดไว้ลุงนี่ก่อน เสลอมาเหยียบนะบ้า บ้านี่นะ มาพอผม support นะครับ คอย support นะเห็นไม่ชัดอะผมก็ช่วยไม่ได้นะเพราะว่าผมเป็น sniper นะ ต้องเข้าใจผมด้วย นะผมเห็นแล้วผมก็เก็บให้นะครับ ระเบิดนะฮะ อยู่ไหมครับระเบิด <laughs> แอบฮะแอบต่อนะแอบต่อคอยช่วยเพื่อนมาฮะคอยช่วยเพื่อนมาฮะเขาเห็นผมฮะเขาเห็นผมละเขาเห็นผมละผมไปนินจาแล้วตอนนี้ นี่นะผมไปนินจาเลยนี่โดนครับนินจาโดนยิง <laughs> เขาจะหลบฟันนะครับหลบไม่พ้นนะ หลบไม่ได้ฮะ นี่แอบ เดี๋ยววางเบิดนี่ก่อนวางไปเรื่อยครับผมตัววาง อะไรไม่รู้วางไปเรื่อย <laughs> เห็นแล้วตะกี้มาทางนี้ก่อนแล้วเห็นแล้ว วิ่งเร็วหน่อยเห็นไหมมันวิ่งช้าติดด่านตรงนู้นตรงนี้เนี่ยกลับมาศพเดิมครับ แล้วสองทีครับปืนกลนะอย่างที่บอกเคยบอกไว้ฮะ ปืนกลเขาจะ ยิงระยะพอๆนะฮะแต่ถามว่าความรุนแรงเขาเนี่ยผมออกไปนัดหนึ่งเขาออกมา2 นัด3 นัดอย่างเงี้ยมันก็สู้ไม่ได้แต่3 นัดนี่โดนไม่โดนไม่รู้นะ แต่ถ้าปืนเขาโมมาดีๆเขาอาจจะโดนได้ครับ โอ้โห ตุ่มตามตุ่มตามเต็มไปหมดนะตอนนี้ เดี๋ยวผมแอบก่อนนะ แล้วแอบในป่าพ่ายแพ้มาพ่ายแพ้ <laughs> ออดแหนก็แพ้ไปนะเป็นไงฮะ เดี๋ยวเอาใหม่ไม่กลัวหรอกแหมแพ้เกมเดียว <laughs> เป็นไงอะกลัวที่ไหนอะฮะล่ะ ครับก็กลับมาละเดี๋ยวก็มารอเขา เขากดให้แล้วเขากดพร้อมกดนั่นละ เราก็รอเตรียมลุยรอลุ้นด่านต่อไปว่าจะเป็นไง ก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะช่วงระหว่างรอเนี่ยกดได้เลยฝาล่างเนี่ยแดงๆตัวข้างล่างอ่ะ ติดตามอ่ะ Subscribe อ่ะกดเลยครับ กดไว้เลย แล้วก็ มันจะมีเนี่ยกดไลค์อ่ะไลค์วิดีโออ่ะหัวมืออ่ะกดไลค์อ่ะชี้ขึ้นอ่ะหัวมือชี้ขึ้นอ่ะครับกดไลค์ผมด้วย <laughs> ไม่ได้บังคับนะครับ แต่ช่วยๆกันหน่อยเป็นกำลังใจผมได้รู้ว่ามีคนชอบมีคนชอบอะไรไงเงี้ย ไม่มีใครพูดเลยคอมเมนต์ได้นะครับคอมเมนต์บอกเลยว่าชอบไม่ชอบอะไรไงของผม แบบ ไม่ชอบเสียงเบาชอบเสียงดังหรือว่า โวกเวกโวยวาย หนวกหูน่ารำคาญอะไรเงี้ยก็บอกครับ ครับด่านนี้ควบคุมอีกแล้ว บนเรือครับด่านนี้บนเรือเดี๋ยวบนเรือเดี๋ยวมันไปทางไหนวะเดี๋ยวผมจำได้แล้ว อ๋อจะมีที่ซุ่มอยู่หน่อยนึงฮะบนเรือแต่เราก็ไปได้อยู่ เนี่ยขนาดบนเรือย่างขึ้นขนาดนี้ เขาไม่ดูแลเรือบ้างเลยเนี่ยแหมปล่อยเรือขนาดนี้เกินแล้ว ฮะปล่อยได้ไงเรือแบบตะไคร่ขึ้นขนาดนี้เลยเห็นแล้วน่ะ ผมกันฝั่งนี้ครับฝั่ง A นะครับมากันนะครับ ถ้ามากันก็โดนนะมาอีกเรื่อยก็โดนอีกเรื่อยๆเนี่ยเพราะว่า ฝั่งนี้เขาคุมมันอยู่ แน่ ไม่พ้นครับเพราะแรงอัดกระแทกครับ ไม่พ้นเพราะแรงกระแทกแรงกระแทกสูงครับ ไอตะเกียไอ skill ที่เขาใช้ตะเกียครับแรงกระแทกจะสูงครับ ยังไงก็โดนครับถ้าปล่อยเป็นแนวถ้าเราอยู่ในแนวนะครับตะกี้ขนาดไม่อยู่ในแนวโดนนะไม่เหลือเลย เหนือตามเพื่อนเราที่ว่าเราชวนเขามากี้นะโอ้โหยิงกันเต็มเช็ดแต่โชคดีครับโชคดีอย่างนึงคือว่าไอพ่นมาปัดไป3นะครับ เหลือคนหนึ่งที่เป็น sniper แล้วก็ถือปืนอย่างดีด้วยฮะผมสู้เขาไม่ได้แน่นอน เลเวล15นะปืนผมยังแบบ เลเวลกากอยู่เลเวล5เลเวล6ประมาณเนี้ย ไม่มีตังค์ซื้อเรื่องมีตังค์ก็แบ่งให้ผม มาเปลี่ยนปืนบ้างก็ได้นะ ติดต่อหลังไมค์มาเลยนะ <laughs> รออยู่ฮะรอผู้สนับสนุนอยู่นะตอนนี้ ขาดผู้สนับสนุนนะ นี่ อ้าวอ้าว อ้าวอ้าวคนละคนกันครับ แต่ก็ซุ่มโป่งนะซุ่มโป่งผมซุ่มนะซุ่มโป่งนะซุ่มระยะไกลแบบ แอบรอเธออยู่นะจ๊ะแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ แต่เธอไม่รู้บ้างเลยนั่นแน่ แอบร้องเพลงให้ฟังก่อนนิด เป็นไงอ่ะเจอสุดรอ ฝั่งนี้เขาไม่เล่นกันแล้วเขาไปเล่นฝั่งนู้นแล้วเอาตามไปเหนื่อยวิ่งจริง โอ้ย จะวิ่งไปไหนกันนะเหนื่อยจริงนะเนี่ย ขึ้นเรือนี่เลยว่ะ ขึ้นเรือนี่แล้วแอบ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 ทางนี้แอบทางนี้โอ้ยเห็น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  เห็นครับโอ้ยหลบเลยบุญวิดครับ หลบเลยกันนะเนี่ยเป็นนินจาก่อนนี่กับบังฟันแล้วมองไม่เห็นผมมองไม่เห็นคุณคุณมองไม่เห็นผม ไม่เห็นฉันไม่เห็นเธอนะครับตอนนี้ โดนปาดคอเรียบร้อยครับ <laughs> อีตาคนนี้แก้วโอ้โหแต่คนนี้โหดจริงนะ ชุดก็เป็นชุดสีทองเลยชุดสีทองแบบ ระดับสูงเลยสีเหลืองอะเหลืองก็สีทองเนี่ยว่าไปกันอีกทีแต่ตอนนี้ชุด คือแบบว่า สู้เขาไม่ได้เติมตังค์อะเนี่ยวิ่งมานี่แล้ว วิ่งมานี่แล้ว อันนี้เนี่ยโยนไปทิ้งแอบแอบ อันนี้ เออ <laughs> เอ้าทำไมล่ะอันนั้นนั่นนั่นมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว นั่นนั่นนั่นหลบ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  ผมต้องไปทางนี้แล้ว แอบไปทางนี้ดีกว่า เนี่ยอยู่โล่งๆเลยแอบเลยแอบทำแต้มอยู่คนเดียวนะ มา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 ทิศมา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  มาช่วยกันช่วยกันไปแล้วเด้อ ประจำตำแหน่งเด้อ คอยซุ่มโป่งเด้อ แอบเด้อยิงเด้อยิงไม่โดนเด้อ ซุ่มโป่งไว้นะครับตรงนี้ซุ่มโป่งไว้แล้วครับเขารู้ตำแหน่งเราแล้วครับเราต้องเปลี่ยนตำแหน่งใหม่ครับ เป็นในการซุ่มใหม่ครับ เนี่ยตำแหน่งนี้น่าจะโอเคหน่อย โอ้ยถอยมาหน่อยดีกว่านี่ว่านี่ว่า นี่จะโอเค รู้แล้วเอาไหมงั้นเอา โดนเอา ออกมาโดนอ่ะบอกก่อนนี่ช่วยเพื่อนด้วย นี่2ลูกเลย แถมเนี่ยเจ้าของร้านเขาบอกเขาใจดีเขาแถมให้2ลูก ป้องกันไว้เขาว่า <laughs> โอ้ยตัวนู้นมาเอาใหญ่เลยเดี๋ยวเตรียมเบิร์ดก่อน เอามันมองไม่เห็นกัน งัวรอเพื่อนมาเพื่อนตายเช็ด ไอ้ฝั่งนู้นเข้ามาแล้ว รอเลยว่าเดี๋ยวรอฟันจางกัน โดน อุ้ยเขาบังผมไง เนี่ยเขาบังผมอ่ะผมก็บังเขาไงนะ เอาวะ เอาวะ แพ้ แพ้ ตอนไหนก็แพ้ไปอ่ะแพ้รุดๆครับแพ้รุดๆโอ้เอาอีกแล้ว แหม เอาไงดีวะ เอามาเดี๋ยวเปลี่ยนแผนใหม่ดีกว่าผมจะต้อง นั่นแล้ว ถ้าอย่างนี้ ไม่ได้ อย่างนี้อยู่ไม่ได้รอแวมเดี๋ยวมาเดี๋ยวเจอกัน เอามาฟ้าเป๋าตึกละฟ้าด่านเครื่องบินด่านเครื่องบินยิงตุ้มตามตุ้มตามเหมือนเดิมครับอยู่กันกับทีมไทยกับทีมแคทนะครับกับคุณ แบ็คเน็ตถ้าคนไทยก็บอกว่าบักนัดอีหนอเข้าบ้านเราของบักนัดอีหนอไม่เอา ไม่ละ ไปลุยครับ กระดึ๊บกระดึ๊บกระดึ๊บให้เขาไปเจอก่อน <laughs> เจอแล้วเจอแล้วอุ้ยเหมือนบอทเลยทำไมวิ่งเรียงกันดีจังเลยเข้าทงเข้าแถวอะไรกันสวยงามแบบ อย่าทำตัวเป็นบอทกันได้ไหม <coughs> เยี่ยว ถ้าขึ้นมาเขาต้องมาเจอตรงนี้ก่อนนะเราต้องวางระเบิดไว้นี่ก่อน นี่ เดี๋ยวผมมาดัก นี่ผมดักนี่ ดักตามนี้ดีกว่าบักนัดไปนู่นนะครับ ตามบักนัดไปดีกว่าเพื่อความเท่นะฮะ เพื่อความเท่นะครับบักนัดก็ยิงผมก็ยิงนะครับช่วยกันยิงนะครับ บักนัดก็ยิงผมก็ยิง ปั๊บ ผมได้ระเบิดอีกลูกแล้วเดี๋ยวผมวางแถว ดักไว้ทางขึ้นนี่ดีกว่า ตอนนี้ผมดักไว้ สักประมาณลูกสองลูกแล้ว เราจะไปบูแล้วโอ้โห มันจะเป็น เอฟเฟกต์ของด่านนะครับ ที่มีปืนกลยิงข้ามเข้ามานะครับ จะยิงสกัดได้2นัดฮะแต่ไม่ตายฮะแต่ถือว่าช่วยยิงได้โอเค ระเบิดของ2ลูกที่วางไว้เมื่อกี้เป็นไงบ้างไม่รู้นะฮะต้องไปดูกันอีกทีนะฮะ แต่ไม่สนแล้ว โดนก็โดนอ่ะ <laughs> เนี่ยโดนก็โดนอ่ะตรงเนี้ย ลง เห็นไหมอ๋อไม่อยู่แล้วครับ แสดงว่าอ๋ออยู่ลูกนึงครับอยู่นี่ลูกฮะที่วางไว้นะ แสดงว่าได้2ลูกนะครับที่ว่าดักไว้นะครับ โอเครู้งี้แล้วก็ โอ้โห กำลังจะเฟี้ยงระเบิดนะ ไม่พ้นมือ ตายก่อน ผมเห็นจังหวะผมเห็นที่ทำเลเหมาะๆนะ ผมเห็นทำเลเหมาะๆแบบนี่แล้วฮะ ช่วยได้เยอะครับช่วยได้เยอะตรงนี้ช่วยได้เยอะเลย ตรงนี้ช่วยได้เยอะเลยครับ ตรงนี้ช่วยได้เยอะเลยฮะตรงนี้ช่วยได้เยอะครับ ผมรู้แล้วครับว่า ด่านต่อไปควรจะเล่นยังไงนะฮะตรงนี้ เดี๋ยวก่อนอันนี้1ลูกที่เคยวางไว้นะครับ ลูกที่2อยู่ทางลงนะครับ ยังอยู่ดีนะฮะแต่ถ้าผมไปวางไว้ลูกโอ้โห ไม่ทันครับ โดนไอ เอฟเฟกต์ของด่านนะฮะเก็บไปเรียบร้อยนะ โอเคผมเริ่มชอบแล้วเริ่มชอบไอ้ลูกระเบิดวางแล้วผมวางอีกลูกฮะผมลองนะฮะวางอีกลูกกับ1 2นะครับที่ผมวางไว้นะฮะนี่เดินเหยียบโชว์นะโอ้เป็นลูกของเราเองสีเหลืองนะ ฝั่งนี้น่าจะหายไปนะครับหายไปจริงด้วยฮะ ถ้าผมวางอีกลูกนี่อีกลูกจะหายไปแน่นอนครับ ผมวางไว้เนี่ยดักไว้ก่อน โอ้โหระเบิดก่อนนะครับ ระเบิดก่อนน่าจะเป็นเคมอมากกว่าแต่ระเบิดนี้ถือว่าโอเคนะ สร้างความเสียหายได้ฮะ เขาน่าจะเริ่มกลัวผมแต่ผมจะไปทางอื่นแล้วครับผมไม่ไปแล้วทางนั้นรู้แล้วครับรู้ตำแหน่งแล้วเดี๋ยววันหลังค่อยมาเล่นนะ รอเอฟเฟกต์ไปทางนู้นนะครับเอฟเฟกต์เลยไปแล้วก็ข้ามหัวเราไปแล้วก็ลอดข้ามมาได้เลยนะ เป็นเชือกลักษณะ ดักหน้าประตูไว้ก่อนลุง เผื่อเข้ามาทางนี้นะครับ แพ้ครับ ไม่ต้องเผื่อครับ แพ้ <laughs> โอ้แพ้ง่ายแพ้ได้จริง คลิปนี้ทำไมเป็นงั้นไม่รู้ แต่ก็ต้องทำใจครับ แพ้คือแพ้ชนะคือชนะนะ แต่ ไอความแพ้ชนะนี่บางทีมันก็ มันคาใจ <laughs> เรื่องคาใจครับ ขออีกรอบดีกว่า ขออีกรอบดีกว่า เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยว นั่นละ พอเดี๋ยวต่อไปค่อยเจอกัน ทีมฮะทีมยังไงได้แคนพาร์ทได้อะไรมา อ๋อ นะถ้าเราเล่นไปมีแก๊งมีอะไรเข้านะ มีทีมมีแคนมีอะไรเข้าเนี่ย เวลาเราเล่นทีมเล่นอะไรมันก็จะ แบบนี้ได้ของได้อะไร กดพร้อมฮะรอก่อน รอบนี้ผมเล่นดีแล้ว ผมสัญญาคุณ ผม สัญญาผมพูดจริง รอบนี้ผมเล่นดีแล้ว รอบสุดท้ายแล้วไปเดี๋ยวเจอกัน รอบนี้ไปโก กลับมาต่อครับตอนนี้ โอ้โห ทีม deathmatch โอ้โห เหมือนรู้ใจฮะ ว่าอยากเล่นตาสุดท้ายเหมือนกัน แล้วก็นั่นหน่อยนึง ไป ด่านถนัดผมด้วยเนี่ย ด่านน่ะต้องอย่าทำให้เสียชื่อนะ แต่กี้เรารู้แล้วไหมว่าเขามาตำแหน่งไหนอะไรไง เราต้อง นั่นหน่อย เราก็ต้องนั่นหน่อยนะ รู้จังหวะเขาหน่อยนะครับ รู้จังหวะหน่อยนะ เดี๋ยวผมวางระเบิดดักไว้นะครับ ผมวางระเบิดดักไว้ โอ้โห แต่ระเบิดผมโดนทำลายนะครับ ที่ผมวางไว้เมื่อกี้นะ มันก็จะรู้ว่าเขารีบมาก่อนเลย ผมวางไว้ไม่ทันนะ ผมขึ้นไปตรงนู้นดีกว่า ที่คลิปก่อนนี้ที่ผมโดนล่อไปนะครับ เนี่ย ตรงเนี้ยน่าจะโอเคหน่อย ผมวางระเบิดดักไว้ครับ เขาขึ้นมาก็โดนผมล่อ ผมก็อยู่แถวเนี้ย ระเบิดหายไปแล้ว สาววางไว้อย่างดี โอ้โห โดน sniper เหมือนกันนะ บางที sniper เขาเห็นนะ เขาใช้มุมตะแคง มุมตะแคงซ้ายตะแคงขวา เขาจะเห็นอยู่ ผมไปหน่อย นะ ค่อยๆไปครับ กระดื้อไปครับ กระดื้อไปครับ ค่อยๆกระดื้อไปครับ จากไอตัวนี้นะ นี่ครับ ไอตัวแบบตัวเด็ดๆนะฮะ ปาระเบิดฟันนะ ให้เขามองไม่เห็นนะ โชว์ reload แล้วก็วิ่งเข้าหา เพื่อ จะชักมีดฟันก็ไม่ได้ฮะ เพราะมัวแต่ ล้วงกระเป๋าเอา magazine อยู่ <laughs> โอ้โห เกือบเท่แล้ว อันนี้มาโผล่ไหนเนี่ย งงทางแวบ ต้องไปทางนี้เนี่ย ไปทางนี้เนี่ย เห็นนะ <laughs> ใช่แล้ววะ ใช่แล้ว มานี่วะ อ้าว อ้าว โอ้โห ไม่รอดนะไม่รอดคะแนนสูสีครับ คะแนนสูสีในเวลา4นาที5นาทีนะตอนนี้ก็ผ่านไปเกือบครึ่งของเกมแล้ว จำทางได้นะ เขาจะขึ้นไปนู่นนะ เราก็ป้องกันสุดฤทธิ์เหมือนกันนะ เป็นชัยภูมิที่ดีนะครับตรงนี้เป็นชัยภูมิที่ดีถ้าได้ sniper หรือได้ปืนกลขึ้นมาคู่กันสักคู่นี่ โอเคเลยครับ โอเคเลยถ้าเป็น sniper หรือปืนกลนะเขาเป็น sniper เหมือนกันนะที่เขาซุ่มอยู่นะผมยิงเขา3-4เขาไม่ลงนะชุดเขาหนา โอ้โหแถมมีโดรนบินมานะเป็นของแม็กนะเป็นของชุดผู้หญิงอะชื่ออะไรไม่รู้นะ เขามีโดรนบินสำรวจนะครับเขาจะเห็นตำแหน่งของเราทุกคนนะครับตอนนี้ เนี่ยครับคนที่ถือกระเป๋าเนี่ยคนเนี้ยครับ เขาจะเห็นตำแหน่งของเราทุกคนนะแล้วก็จะแชร์ตำแหน่งของเรา ส่งไปให้เพื่อนเราด้วยนะครับซึ่งเป็นอันตรายมากนะครับ เราต้องหาทางให้ดีครับ หาทางให้ดีครับเนี่ยโหบินมาอีกแล้วครับโดน วางระเบิดครับตรงนู้นก็มีครับตรงนี้มีตรงนู้นก็มีตรงนี้ก็มีตรงไหนก็มีโอ้โหเยอะจัง เนี่ย sniper ครับเดี๋ยวผมขอล่อก่อนนะ sniper ถ้าได้ sniper ถือว่าเราก็ค่อนข้างจะโอเคไปในระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมแอบหลังกล้องนะครับแอบหลังกล้องนะฮะ จะได้อุณหได้ เนี่ยฮะ ได้ภูมิประเทศหรือได้ ตำแหน่งที่ดีชัยภูมิที่ดีนะครับ ค่อยๆค่อยๆขยับหานะครับถ้าเขาเล็งเราอยู่แล้วเดี๋ยวเราไปทางอื่นนะเล็งทางอื่นต่อ คอย support ไปคอยช่วยไปครับ โอ้โหคนนี้เขาเอาจริงครับคนนี้เขาเอาจริง โอ้โหเนี่ยปืนเนี่ยสู้ไม่ได้จริงได้ยินแต่เสียงนะครับ ได้ยินแต่เสียงนะครับ40 มิลนะฮะ โอ้โหแพ้แล้วขนาดด่านถนัดนะ47 49นำอยู่นิดหน่อยแล้วก็แพ้นะฮะในเวลาสุดท้ายไปนะครับ สนุกจริงสนุกจริงคลิปนี้โอ้โหใช้ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ นะฮะ ยังไงก็ เดี๋ยวก็ ก่อนจะจากกันไปก็กด Subscribe ให้ผมก่อนแล้วกันก่อนติดตามอะ Subscribe ติดตามอะกดให้ผม สักนิดนึงครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับทำอะไรสนุกๆให้ดูต่อนะฮะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะแชร์ให้เพื่อนๆดูนะฮะเยอะๆได้สนุกกัน ร่วมๆกัน นะฮะช่วยกันสนุก เนาะ แล้วก็ ยังใดคลิปนี้ ผมก็ขอตัวไปก่อนดีกว่าเนาะโอ้ยมัน3ภาษาแล้วตอนนี้ปนกันมั่วหมด <laughs> ก็เป็นว่าเดี๋ยวผมลาด้วยภาษาเหนือเนาะ ก็ยังได้ก็ไปก่อนนะครับพี่น้องเจ้าเหนือกู้คนนะครับ วันนี้ก็ม่วนหลายขนาดเนาะเดี๋ยว แหมมืด ป้ากันใหม่เนาะครับพี่น้อง <laughs> ครับผมแล้วก็ลาด้วยภาคกลางนะก็คือว่า คลิปหน้าเจอกันใหม่นะฮะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะ Subscribe คือติดตามนะครับ มุมขวาข้างล่างสีแดงนะครับ ยังไงขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ